แม่ย่าเลยว่ากินน้ำมาจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทั้งต่างประเทศมากค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้พามากินขนมเส้นค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าสายย่อนะคะพี่น้อง ตอนแรกว่าเทว่าสิว่าเคสอันก้อยกิน อันก้อยขนมเส้นน่ะแม่มื่อเจ้าแม่ย่าเลยว่ากินน้ำมาจ้ะ <laughs> แล้ววันเมื่อสิเฮ็ดน้ำมันก็เลยได้เฮ็ดให้แม่ย่ากินพร้อม เออแม่ย่าก็ติดใจฝีมือลูกสะใภ้ว่าซั่นมันนัวดีผงชูรสหลายว่าซั่นหรอ <laughs> บ่เล่น <laughs> อ้าย พี่น้องลูกโดดแล้วโดดทวนตีลังกาทวนเลย อือหือ ผักอีตู่ไว้เข้ามาเนี่ย หมักทั่วอยู่มากหรอก หมักทั่วงู หมักทั่วยังดูพี่น้องหน่วยจะอยากหัวฮะ อืม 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 ป๊าดพี่น้อง กินขนมเส้นยามใดเพิ่นเอาบ่วงสดบ่ได้จักเทื่อ บ่วงแถมมาน้ำซอสแม็กกี้ กินดีแล้วจนได้บ่วงแถม เฮ้ยเพิ่นแถมสู่อันบ่จัก ใส่พอดีพอดี อืม เสร็จไหมพี่น้อง จะไปทำอะไรคะ
没有啊，没有啊，我不懂，我还没有电话吗？因为还交给我自个儿。
我丢掉很多了咯。没有吗？我丢掉很多了，因为我不知道。
没有啊，这个我科学。
我想吃垃圾吗？嗯。
他自己没有头脑，你就讲。
ก็ว่ามันขยะนะพี่น้อง ช่วยเทื่อบางทีก็ไปว่างมองแบบเออขยแบบใส่กระดาษเอาไปใส่แบบ ห้องขยะไปห่อของสกปรกอย่างสิ่งก็ได้ ไปว่างมัน มันมาเครียด อืม ลูกกูเหมือนกูสิบอกพี่น้อง <laughs> ท่องไว้ อืม กระหล่ำบ้านบานบ่กล้ากินอะไร ท้องอืด อืมแซ่บครับ อืม อิ่มคักอิ่มเนี่ย มาสิก้อยขนมเส้นพี่น้องเส้นยาวดีดี สุดสอก เครื่องครบเหมือน มันนี้ได้ลวกขนมเส้นสองรอบ แล้วส่วนแม่ยากินน้ำ แม่ยาเราก็บ่กินละก้อยเนาะมันก็เลยไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นมันมีเครื่องอยู่น้อยนึงค่ะกระส่ายกันหน่อยนึงมีเครื่องครบหมดมันก็เลยเฮ็ดเฮ็ดโอเจาะ น้ำปลากระป๋องนะคะพี่น้องค่ะ แซ่บแห้งอืม ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ไปกินหัวกันกับลูกต่อ <laughs> เป็นยังไงสันนิษฐานเนี่ยอืม อันก็บ่รู้จักพี่น้องก็เก็บทิ่มละ เก็บใส่ไปห้องขยะขยะไปเสร็จแล้วเนาะ บ่จักเว้ยตั้งโดนแล้วพี่น้องเป็นเดือนสองเดือนแล้วบ้างเนี่ยนะอืม เพิ่นก็เห็นซุมื้อ เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิบ่ได้ใส่มั่งเมืองส่ง <laughs> มื้อนี้มาหน้างอหน้างัง โอ้ยตานายลูกเต้าเดาดากพี่น้องเอ้ย เออไป ไปกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ